พี่น้องสวัสดีครับ พ้อกันแล้วครับ กับช่องอิสานบ้านน้อยครับ จารย์บอยคือเก่าครับ นี่มาครับ พรานแดงครับ สอนกุ้งครับ เบิ่ง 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 สิเป็นจังได๋บุนี่ เดี๋ยว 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 <laughs> พุ่นครับ ทั้งพุ่นตัวแม่ โอ้ สอนแมงตับเต่า เอา เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง อย่าไปจังซี่เลย นี่ยังคือหนักอึ้งตึงอึ้งตึงแต่บัดนี้
โทรศัพท์ตรงไหนนี่
ไปแล้วครับ
อย่าไป
เบิ่งเอา มันสิถืกหยังบัดนี้เอา <laughs> ไม้หัก ถ้าบุญไม้หักแล้ว <laughs> บักเลิกโพด เอา ปลาซิวหลาย กุ้งหลาย โอ้ พุ่น บุญปั้น บุญปั้นแล้วมัน เออ ว่าหมานมาถือว่าแมงดาเด้นี่ โอ้ ปลาซิวหลายคักก็ ไปบัดนี้ นี่ครับ เบื้องกลาง มึง พี่ เอา ฮะ ด่างสุดบัดนี้ เอา เอาบัดนี้ เอา ไปครับ นี่ปลาบ่คือเด็กพวกโดด ไปนะครับ เอา วน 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 ตีโค้งบ่นี่ นี่ ตีโค้งขึ้นนี่ไหม สอนสวิงถือกุ้งหลายมันมา เอาขึ้นอุ้มนี่ละเพียง ไม่ยิงบ่นี่ ขึ้นนี่ อึ๊บ เอาขึ้นแล้วครับ เอาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง อู้
ปลาซิว
ปลาซิว เฮ้ย ปลาหยังกัน
ปลากระเดิดก็มี
ฮะ เอาไป ไปเบิ่ง ไป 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 อู้ ปลากระเดิด <laughs> อู้ ไป เอา เอา ฮอดแล้ว โอ้ แมงขี้เต่า <laughs> แมงขี้เต่าก็มี อู้ แมงขี้เต่าก็มีแบบนี้ เอามันจังซี่เลยแบบนี้ เอา โอ้ย แบบนี้เนาะง่ายกว่า อุ้ย ปลาดุก อุ้ย ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุก
ตอดปะ
มาแล้ว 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 ปลาดุก ปลาดุก โอ้ กุ้งตัวงามเว้ย
นี่นะที่เอามือออก
โอ้ ปลาซิวหลายว่ะ โอ้ แมงขี้เต่ามีแต่แม่มุมๆเลย ดุกนา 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 มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ ปลาซิวกันเนาะ
โอ้ ดุกนา แดดเดียว
บ่ต้องยำเลยแมงขี้เต่า แก้วเลย
มา มา บ่พอดมีแต่มุมๆเลยนี่
อ้ายยังกุ้งมีตัวงามเนาะ
อุ้ย กุ้งใสปิ้งเลยไง
มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลาซิวเลยนี่นะ จังหวะปลาซิวนะ
ไม่กี่ โอ้ ปลา ปลากระเดิด
ปลาซิวตัวงาม
โอ้ กุ้งงามเว้ย กุ้งใสดีแต่ว่า
ปลาซิวเป็นนี่ ตัวอ้วนนี่สิ
เอา เอา
เนาะ กุ้งเนาะ
นี่แหม่ เบิ่งกุ้งว่ะ ใสปิ้งเลยว่ะ โอ้ย กุ้งน้ำเลิกไหม เบิ่งว่า เบิ่ง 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 นี่ เนี่ย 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 โอ้ หลายอยู่เด้ พอได้อยู่เด้ ลากบาดเดียวนึงไหม นี่ยังว่าสิไปตักไหลทางกลาง เบิ่ง อุ้ย เฮ้ย ปลาสลิดเด้
ปลาสลิด
ปลาสลิดดินี่
เนี่ย โอ้ ทำไมไปเรียกเป็นคู่นะ
ปลาสลิดดินี่ มันปลากระเดิด
ปลาสลิด
นี่สงสัยมันกันนะนี่เนี่ย
โอ้ย อย่า
ลูกมันเลยเนี่ย นี่น่ะ สงสัยลูกมันน่ะ
ตัวงามเนาะ
โอ้ กุ้งตัวงามแฮง เบิ่งวะ
ใสปิง
เบิ่งวะ
อันนี้สงสัยไม่ใช่ปลากระเดิด เดี๋ยวดูเลยเนี่ย
สลิดเนี่ย
สลิดนั่นน่ะ
ครับ กระดีมันจะตัว ไอ้ออก
ไม่ได้สามตัวเมื่อกี้
ออกสีน้ำเงินจังหน่อย เบิ่งครับ เออ เบิ่ง เอาเดี๋ยวรอบสองมึง หูเลยบัดนี้ เออ ไล่มันลงมา ปลาซิวนี่ โอ้ย ถืกใจผู้ก้อยครับนี่ นี่ เอา เดี๋ยวติดตามบาทสองครับพี่น้อง